โอ้ย
สวัสดีครับปู่ครับสวัสดีครับ
อะไรนะ ไม่ต้องแล้วนะ
ครับผม
นอนง่าย
เออเสียง
โอเคค่ะ
ๆเราฝากร้านด้วยนะครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ร้านครัวคุณน้อยไก่ย่างเขาสวนกวาง
ร้านครัวคุณน้อยค่ะ
โอ
ค้รับ
ไก่ย่างเขาสวน
ขายไก่ย่างเหรอครับ
ขาย
กวาง
ปู่
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ไก่ย่างส้มตำ
ข้าวเหนียวส้มตำ อาหารอีสานนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้เสียงปู่นี่แหบมหาเสน่ห์เลยนะครับนี่
ใช่ครับใช่
<laughs> ก่อน
ครับ
ทางช่องก็มีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกนะปู่เนาะ
ครับผม
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีครับปู่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคน
ครับผม
นะครับเมื่อคืนนี้เราก็แตก ไปแล้ว3ตัว
อืม
246นะครับ
อืม
โอ้โหสามตัวเลย
3ตัวเลยนะครับ
สามตัว
เมื่อคืนนี้
หวยลาวบ่
ครับเรา
ลาว
โอ
3 ตัว
้ สุดยอดเลยครับผม ปู่ ถูกมากี่งวดแล้วครับผมอันนี้ทางช่องเพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายทำเนาะ
อ๋อ ที่จริงถ้าถูกจริงๆนะ
ครับ
ก็ถูก มา3งวดนี้แล้ว
สามงวดนี้
เข้า4งวดนี้เมื่อคืนนี้
โอ
เข้า 4งวด
้ สี่งวด
ตัวหวยลาวนี่ใช่ไหมคะปู่
ครับ ใช่ครับ
โอ้เข้ามาตลอด
แล้วเลขไทยก็ถูกมาแล้ว หลายงวดแล้ว
เลขไทยก็ถูกมา
เป็นเลขคำนวณบ่ค่ะ
หลายงวด ฮะ
เลขคำนวณหรือว่าเลขฝัน
เลขคำนวณหรือเลขฝันหรือว่าเลขปู่ชอบ
เลขมาบอกเป็นตัว
อืม
ตรงๆนี่แหละครับ แต่ว่าเลขวันนี้เลขจะออก
วันนี้
ก็จะบอกก่อน1ชั่วโมง
กระซิบบอกเหรอคะหรือว่าโอ
ครับผมมาบอก
้
นี่แหละครับ
ได้ยินเป็นเสียงไหมคะปู่
ครับพูดกันเป็นเสียงนี่แหละ
อ๋อได้ยินเป็นเสียง
อืมเป็นภูมิหรือว่าเป็น ใครครับมากระซิบบอก
เขาบอกไม่ได้นะครับ
อ๋อบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
อ๋อ
อันนี้ แต่ว่าได้มา ขอ ถ้าถูก ก็ขอ พวงมาลัย <coughs> ถ้าเลขลาวก็พวงมาลัยเป็นมะลิ
ครับ
ผลไม้9อย่าง ถ้าตอนนี้ไม่เข้า พรรษาก็จะมี หอยแครง มีปลา มีกุ้ง อาหารทะเล
กระซิบบอกทีไรนี่แบบปังทุกทีใช่ไหมคะ
นี่แหละครับ ใช่ครับใช่
อื
อ๋อ
ม อัน
ได้ยินชัดเจนตลอด
ใช่ครับ
แล้วก็ปังมาตลอด
อันนี้ ขออนุญาตถามเนาะอันนี้ปู่ฤาษีอะไรครับผมยังไม่รู้จักชื่อกันเลย
ใช่ ครับ บรมครูฤาษี บรมครูฤาษี
ครับ
บรมครูฤาษ
บรมคีรูฤาษี
ที่สุดของฤาษี
ครับ
อ๋อ
โอ
ครับผม
้
ที่มาอยู่ด้วยนี่
ครับ ส่วนปู่นี่ชื่อว่ายังไงครับผมจะได้เรียกถูก
จะลัน
จรัญ
ปู่จรัญ
ใช่ครับ
ปูจะลัน
ปู่ฤาษีจรัญ
ครับ
โอเคครับผม
ปู่ฤาษีจรัญ
FC จะได้ มาหาถูก
อยู่ขอนแก่น
ครับ
นะอยู่ขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ค่ะปู่อยู่ขอนแก่น
ใช่ครับ
ร้านไก่ย่าง
นะคะ
เขาสวนกวางครัวคุณน้อย
ครัว
ครัว
เข้า
คุณน้อย
คุณน้อยค่ะ
จิ้ม GPS ไปเลยครับ
ครัวคุณน้อย
ครับ
โอ
ค่ะ
กม้ 7จิ้มไปเลย
อืมแซ่บ
ครับรับการความแซ่บ
รับกันความแซ่บ
ครับผม แน่นอนเลย
ขายดีทุกวันค่ะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรปู่ก็ได้เขาจะได้โทรสั่งไก่
ค่ะ
099
ครับผม
19 39
ครับ
428 เบอร์ร้านและเบอร์ผมเองเลยครับ
เบอร์ เบอร์ทางร้านนะคะไม่ใช่หวยนะคะ
สายไหมแน่แล้วครับปู่ทีนี้ <chuckles>
เบอร์ทางร้าน
อืมก็คือว่า ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแล้ว4งวด
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนรัฐบาลเนี่ยถูกจนนับหลงเลยใช่ไหมครับปู่
ครับผม
บวงสรวงตลอดใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืมเป็นเลขกระซิบ
กองยาว ใช่กองยาวพินแขนตลอด ที่ร้าน
ปู่ท่านชอบใช่ไหมคะกอง
อืม
ใช่ครับ
ยาวพิณแคน
ใช่ครับ
โอ
กอง้ยาวพินแขน
ถูกแล้วก็ต้องถวายใช่ไหมคะอ๋อพิณแคนมาตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
บวงสรวงใหญ่ไหมคะ
ค่าใหญ่ครับ
อ๋อ
ถ้าบวงสรวง
บวงสรวงใหญ่ ค่ะ
ตลอด
ส่วนมากสองตัวสามตัวเข้ามาตลอดเลย
เข้ามาตลอด ไม่พลาด
โอ้
ยังไม่มีพลาดนะคะเข้าตลอด
ครับ
ก็คือจะมากระซิบบอกปู่เลยใช่ไหมครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกทีบอก เยอะไหมครับ หางเดียว
หางเดียว
โอ้
ไม่ได้หลายหาง
หางเดียวไม่ได้หลายหางเนาะ
ครับ
อืม ก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับงวดนี้
คนที่มาบอกนี่เป็นไผค่ะปู่
แต่ว่าบอกไม่ได้นะครับ
แกว่าบอกไม่ได้
อืม
บอก
เป็นความลับเลยคน
บอก
ใช่ครับ
มาบอกนี่
ไม่ได้
ถ้าบอกเดี๋ยวจะอยู่ ไม่ได้เหมือนกัน
อืมเดี๋ยวอยู่ไม่ได้
นั่นแหละ
อยู่ยากเลยใช่ไหมปู่
ใช่ครับ
อยู่ยากเลยเป็นความลับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็
ไปเลย
รับสายไม่ทันเหมือนกันแหละจนปิด
เออ
โทรศัพท์หนี
ปิด
โอ้
เลยล่ะ
โทรศัพท์หนีเลยรับ
ก็โทรมารับ
ครับ
สายไม่ทัน
สายแทบไม่ไหวเลย
ใช่ครับ
อืม
โอ้มาเจอของแท้เลยนะเนี่ย
บอกแม่นมาก
ครับ
หางเดียวออก
ครับมีเจ้าคนอยากได้
โอ้ยอยากได้เดี๋ยวปูหางเดียวนึง
แต่ว่าไม่อยากให้
เออ
ใช่ไหม
มีคนอยาก
ค่ะ
อืม
ได้บ่มีคนอยากให้
ถ้าอยากได้ก็ต้องให้
ใช่
ค่ะ
นะครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องให้ ถ้าให้แล้วก็ต้องได้
ให้ ครับ ครับผม
อืม
ใช่ไหมครับ
อ
ต้องเป็นผู้ให้
ได้แล้วก็ต้อง
ืม
ใช่
ทำตามสัจจะวาจาเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ได้แล้วก็อย่าลืมให้ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ปู่ฤาษีจรัญ
จะ
หรือว่าปู่ฤาษีหางเดียวนะฮะ งวดนี้มากระซิบบอกตัวไหนครับปู่ครับ
ยังไม่ได้นะครับ
โอ้ยังไม่ได้
ช่วงนี้ยังไม่ได้ วันนี้
วันนี้ไปลาวก่อน
ไปลาวก่อน
อืม
วันนี้ไปเที่ยวลาวไป
เอาต่างประเทศค่ะเนาะ
จะไป
เที่ยว
ต่าง
ลาวก็
ลาว
ประเทศก่อน
นี่แหละ เลขอาจารย์โอม
โอ้
ตัว
เลขอาจารย์โอ
เลขเดียวกันนี่แหละ
ตัวไหนครับอาจารย์
ตัวไหนคะ
เอา
ตัวไหนครับปู่
ตาลักสามตัวชอบสองตัว522ไปเลย
522ไปเลย
ครับ
522ไปเลยวันนี้ค่ะ
สองตัวก็5222
อ
52 กับ 22
ื
ครับ
ม
ไปเที่ยวลาวก่อน
ไปเที่ยวลาวก่อนนะคะวันนี้นะคะวันพุธ
ครับ
ค่ะ
ครับปู่ฤาษีนะฮะ
ต่างประเทศก่อนเลยปู่ฤาษีจรัญนะคะ 522
แล้วตัวไหนที่ยังไม่ออกครับปู่ที่ว่ารถ ทะเบียนรถนะครับ
วันนี้3ตัวเลยนะครับ เอาเลย เพราะว่า เลขพศก็ออกแล้ว
อืม
ค่ะ
ยังเหลือเลขรถ วันนี้2 4 6เลขใหญ่นะครับ
246 ครับเลขใหญ่
เลขใหญ่
246
ครับผม
มาแล้วนะฮะ
รัฐบาลนะคะ
เลขใหญ่
รัฐบาล
246รัฐบาล
ครับ
246 ขนาดยังไม่ได้นะเนี่ย246
ค่ะ <laughs>
หลุดมาแล้วนะฮะ
246นี่เลขคุณพ่อเอง
ครับ
นี่คุณพ่อเองตอนนี้
จดไม่กี่ 246
แต่ว่ายังไม่ได้ใช่เสียงกระซิบใช่ไหมคะตัวนี้อ๋อแต่
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้
อันนี้
ก็คือเลขที่ชอบของ
เลขผม เล
ปู่จรัญก่อนค่ะ
ขผมเลย ในใจผมเลย
ครับ
เพราะว่าเลขพศก็ออกแล้ว
ครับ
อืม
ค่ะ
09
เออ
ที่จริงมันต้องออก 19
งวดนั้นก็เต็มเต็มเลยใช่ไหม09
ค่ะ
วันนี้มาออก
ครับ
91 ข้างล่าง
อืม อืม
แต่อย่าลืมนะทิ้ง
อืม
อย่าลืม อย่าไปทิ้งนะครับ19อ่ะ
19อย่าไปทิ้ง
ไม่แน่
อืม
19 นะคะ
เพราะว่า จะออก
ไม่แน่อาจจะย้อนกลับมาอีก
ย้อนกลับไป
ครับ
ก็ได้
อื
แต่ว่า
ม
นะครับ
แต่ปู่ก็ยังชอบอยู่
ตอนนี้เหลือ 246
ชอบอยู่
ยังไม่ให้ทิ้งใช่ไหมคะ 19
ใช่ครับ
246นะครับผมปู่ฤาษีจรัญนะ
ครับผม
จรัญหรือเฮียป๊อป
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมารอเลข ภูมิกระซิบนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
264
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ไหม
ครับ
246
246
246
246
246นะครับ
แล้วก็19อย่าทิ้ง
19
19ตัวเดิมนะปู่เนาะ
ตัว
ครับอย่าทิ้งนะครับ
ตัวเดิมเลยอย่าทิ้ง
เดิม
เหมือนที่ผมบอก
ปู่ยังชอบ
เขาไปงวดนั้น
ค่ะใช่ใช่
ครับ
บอก
ไอ้991เนาะ
ครับบอกให้บอก 3ตัว
เขาบอกว่าอย่าลืมศูนย์ เอาศูนย์ไปด้วยใส่
อืม
อืม
ไปด้วย
9
หนึ่ง
9 1
ครับ
0
10
ถูกงวดนั้นผมยังจำได้
ครับ
ครับแล้วก็บอก
อยู่เลย อย่าลืมศูนย์
9009อย่าทิ้ง
ค่ะอย่าทิ้ง
อ
สามตัวเลยมาตอนืนั้น
ใช่
ครับ
ค่ะ
ม
091
ครับ
ครับ
บอกว่าอย่าทิ้ง
ก็เป็น แนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วน
ใช่ครับ
ก็
บุคคลเนาะ
ใช่ครับ
จับ
ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคล
ให้หน่อยได้ไหมคะ
ปู่จับให้หน่อยได้ไหมครับผม ตัวเลขนะฮะนานละครับปู่
นี่ก็คือรัฐบาลนะคะ
ชัดเจนเลย รัฐบาล
ค่ะของปู่จรัญหรือเฮียป๊อปนะคะ
246
246
อาจเป็น249ได้ไหมครับปู่
ได้ครับได้ เลขกลับหัวได้
6เนาะ6 มันกับ9 มันตัวเดียวกัน
เอา FC ก็ กลับ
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 FC
หัว
กันก็ได้
ต้องกลับเอานะครับผมกระดาษมันเต็มแล้ว
ครับ
<laughs> กระดาษแผ่นเล็ก
โอ้หันมาน้อยหนึ่ง
246 249นะครับ
ค่ะ246 249
รอแต่เลขกระซิบเนาะ
ครับ คือปู่
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ค่ะเนาะ
ฤาษีนะครับปู่ฤาษีจรัญ
นะคะเดี๋ยวรอเสียงกระซิบ
ครับ
อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้เป็น เลขที่ปูมักเนาะค่ะ
ครับ
หรือว่าใครอยากจะไปกิน ไก่ย่างก็สามารถเชิญได้นะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
กม.7ใช่ไหมครับปู่
ครับก็
ครัวคุณน้อย
ครัว
ติดกับ
นะคะ
คุณน้อย
ร้านบ่อกุ้ง
โอ
ตรง้ข้ามไปรษณีย์
ครับ
ครับผมขอนแก่นใช่ไหมปู่
ขอนแก่นไปรษณีย์ใหญ่
ทางออกอุดรเนาะ
ครับ
ทางออกอุดร
ทางออก
ทางเลี่ยงทาง
ออกขอนแก่นออก <laughs>
ครับ
สงสัยก่อนกลับนี่ต้องแวะกินซะแล้วมั้งนี่
ทาง ครับผม
ค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแบบปกติเพิ่นสิมากระซิบช่วงใดค่ะ
ตอนเลขออกสักชั่วโมง
ว่าคือสายด่วนเลย
ก่อนเลขออกชั่วโมง ผมจะไปซื้อทันไหม
ครับผม
เนาะบาท
ล่ะปู่
ก่อนเลขออก
นี้
ครับ
ปูมันก็ไม่ทันละปู
แต่ว่าอยู่ในนี้สิไม่เข้าโค้งว่าสิออกว่าค่ะที่จดมา264 246 นี่ค่ะกับ19
อันนี้ ปู่ก็ยังจะตามใช่ไหมตัวนี้เพราะมันเป็นทะเบียนรถใช่ไหมที่ยังไม่เคยออก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ผมเมื่อคืนนี้ไปแตกราวแล้ว
อื
ปู่สามตัวตรง
ม
ใช่ครับ
246ใช่ค่ะ ออกลาวเนาะ
ใช่ครับเมื่อคืนนี้
โอ
ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ค่ะ
้
แต่มันก็ยังอยู่อีกเนาะ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาเลขไทย
ตอนนี้ก็จะ
รัฐบาลไทยเรา
แต่ก็สามารถ
ผมอันนี้ก็เป็น แนวทางนะของปู่ฤาษีนะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้เจอกันเป็นครั้งแรกนะครับถูกจนนับหลงนะครับ FC ครับผมโอ้ FC ก็งงเนาะไปที่ไหนมีแต่แม่นๆแม่นๆนะฮะเอาคือเขาบอกมานะครับผมเขาบอกมาแอดมินก็นำเสนอตามที่เขาบอกมานะครับเนาะครับเอา ถูก3ตัวบ้างถูก2ตัวบ้างก็ที่เขาเล่ามาก็นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับผมเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ